สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิ๊กไบค์สายแดกของเรานะคะ จะพามาเยือนที่ร้านผะถาดนะคะ boxzone ของม.เกษตรนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็จะมากินข้าวเย็นกันนะคะจะมีลูกค้า
ขาดทุน
มาหาเจ้าของร้านกันนะคะ เฮ้ นี่พ่อครัว เดี๋ยวเราเดินตามคุณวัชรพงศ์เข้าไปที่ห้องครัวกันนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านทั้งสองท่านนะคะ ของร้านผะถาดนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะที่นี่
อยู่ที่มเกษตรศาสตร์
เกษตรมกชกช
อ๋อ ม.เกษตรนะคะ สาขาจังหวัดสกลนครใช่ไหมคะ
สาขาแรกครับ
ลูกค้าเขาสั่งแก้ว2ใบค่ะ
อ๋อได้ครับ รอสักครู่นะ
ยุ่งดูยุ่งไหมคะวันนี้คนลูกค้าเยอะไหมคะ
ยุ่งมากครับลูกค้าเยอะมาก
โอ้ ใครสนใจติดต่อสาขาที่2ที่3ของร้านผะถาดได้เลยนะคะ
ครับ
อ๋อ เจ้าของร้านที่นี่หน้าตาดีมาก
จริงๆครับ
หุ่นดีมาก ตามเข้ามาเข้ามาเข้ามานะคะ อันนี้ขออนุญาตแอบส่องห้องครัว อันนี้กำลังทำอะไรคะ
ทำน้ำตก
ทำน้ำตก อ๋อ
เฮ้ยโต๊ะไหน ตายหา เฮ้ย จะปิดไหมเนี่ย จะโดนไล่ ตั้ง
อันนี้ปกติก็อยู่กันเท่านี้ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 คนนี่เนาะ
ใช่
นึกว่าคนงานลาหรืออะไรเงี้ย
ครัวอยู่แค่นี้
เปิดทุกวันใช่ไหมคะที่นี่
เปิดทุกวันแต่เมื่อวานนี้ป่วยก็เลยปิด
อืม
แม่รถก็มี มีรถด้วยอุ้ยรถด้วยค่ะไปนั่งสิเหรอ ไหนไปนั่งดิหนูไปนั่งสิ
ดูสิแก ลูกกิ้งคณะมา bye bye หน่อย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายน้ำหวานหน่อยบ๊ายบาย
ขึ้นไปดูข้างบนกันนะฮะ
เดี๋ยวจะตก
มาลูกปลาไปกิน
มากินเยอะๆนะคะ